แล้วเนาะทุกคนอยู่นำเฮา MooPing001 และในคลิปนี้เฮาจะมาแนะนำฮีโร่ Harley กันนะทุกคน โดย Harley นั่นถือว่าจัดอยู่ในฮีโร่ที่เป็นสาย mage และกะเป็น assassin ไปนำกันนะทุกคนบอกเลยว่ามีพลังล้วงที่โอ้โหบอกเลยว่า damage นั่นสุดจัดและเกินคาดอีหลีนะทุกคนการเล่น Harley จะเป็นจังไดเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันในคลิปนี้เลยนะทุกคน มาเข้ามากับการเล่น Harley และในแมตช์นี้เบิ่งว่าจะเจอเซิร์ฟน้องเนาะทุกคนอ่ะ สำหรับ Harley แมนเขาจะออกไอเทมเป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับที่แบบเป็นสาย mid lane บ่แม่นสายฟาร์มนะทุกคน Harley สาย mid lane ข้อดีของมันก็คือมันเป็นอีกหนึ่งโตล่วงเลยแต่ว่าข้อเสียคือมันจะบ่มี skill ในการต้านบ้านนั่นเองเนาะทุกคนเพราะว่าส่วนหลาย mage มันจะแบบต้านบ้านเก่ง มาแล้วเข้ามาในเลนกะช่วย หมู่สาตี buff ม่วงไปก่อนแล้วนี่เข้ามาโอ้โหรอฮายาบุสะกดฟาร์มกันไปได้เฮ็ดให้หมู่เฮาเล่นอย่างสบายเนาะทุกคนอ่ะมาเคลียร์กันอยู่ที่เลนกลางตอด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 นี่ เจอเซิร์ฟนอกนะทุกคนพวกอินโดบอกเลยว่าพวกนี้นะบ่ได้กากๆเลยอะเจอเซิร์ฟนอกเขาเจ้าเล่นโหดอีหลีนะมาแล้วเคลียร์เลนกลางกันไปอ่ะซื้อมาเป็นเกือบจอเกาะเวทแล้ววาร์ปกลับบ้านเติมเลือดเติมมานะกันก่อนเนาะกลับเข้ามาสู่ในเลนแล้วโอ้โหมาแก๊งกันอยู่ที่เลนลุ่มแป๊บหนึ่งแล้วมาหาหมูเปิดแล้วโอ้โหแอดลาใส่ skill 2กันแล้วจะชี้เรียบร้อยนะทุกคนเก็บ kill first blood เป็นทางด้านของเมลิสาเก็บไปแล้วอยู่นี่กลับมาเคลียร์เลนกลางเอาเลเวล 4 ของเขามาเปิดเตาแล้วเนาะทุกคนทีมเขาจะเปิดเตาแล้วเขากลับมาโซนเตาไว้เลยแล้วโอ้โหลาปูลาปูโดดมาใส่ซิเอ้ยมัน stun แล้วไม่โดดเข้าไป ulti อัดหน้าแล้วโอ้โหจอเกาะเวทยัดใส่แล้วทุกคนแล้วถอยออกมายิง Flame Shot ระยะไกลเพื่อเติม damage เรียบร้อยกันไปนะมาบอกเลยว่า skill Flame Shot เอ้ยบ่แม่น skill spell Flame Shot นะทุกคนแห้งยิงไก่ damage มันแห้งจะแหงนะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาจะยิงกะถอยกันออกมาแล้วนี่สัตว์เข้าไปเต็มๆเลยซาเวียบุบโอ้โหเต็มๆว่าซั่นดิ damage เข้าบนลงเนาะทุกคนแล้วอยู่ที่เลนกลางลาปูลาปู rotation มาจากเลนเทิงเพื่อที่จะมาเก็บคลิปกลางไปเนาะทุกคนแล้วนี่เบิ่งว่าฮายุสะพยายามที่จะเล่นโซนป่า buff แดงของเขาแล้วตอนนี้โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วยหมู่กันก่อนเนาะโอ้โหหมู่ไปกันอย่างงามเดี๋ยวเขาท่าโดดเข้าไปล้วงนี่หน้าที่เขาล้วงเนาะนี่เก็บฮาดาบิกันไปได้แล้วโอ้โหยังเหลือทางด้านของซาเวียโอ้โหมันแลนไวเว้ยทุกคนแล้วฮายาบุสะที่อยู่หั่นฮะเขาคือถึงล็อกขาวอ่ะบ่มีอย่างนั้นทุกคนเฮามาเอาซาเวียกันดีกว่าโอ้โหโดดติดฝาชิบหายแล้วใน Flame Shot เข้าไปเติม damage แต่โอ้โหมันบ่ตายทุกคนยังเหลือจอยและก็เฮาอยู่ที่เลนลุมแล้วสัตว์ไทยรอมันย่างไปทางนั้นเรียบร้อยเนาะจอยเก็บไปโอ้โหฮายาบุสะเข้ามาจอยของเฮาบ่น่าที่จะรอดแล้วตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยกันไปฮายาบุสะมาแต่ว่ามานาเฮาหมดไปแล้วเนาะทุกคนโอ้โห มานาเบิดว่าซั่นแต่ว่า ulti เฮา cooldown มาพอดีเนาะทุกคนฮู้เลยว่าฮายาบ่มี Shadow XQ เอ้ย Shadow Q เนาะทุกคนเรียบร้อยเก็บไป <laughs> ເປັນ Killing Spree. เฮากะได้มาเป็นทางด้านของคาถาเผาแล้ว เพราะฉะนั้นกลับบ้านไปเติมมานา และก็จะโถมเกมกันเลยเนาะทุกคน เคลียร์เลนกลางกันต่อไปแล้ว โอ้โห ฮายาบุสะเข้ามาพยายามที่จะบวดบัฟม่วงแล้ว มีซาเวียยิงอัลติเติมเข้ามา โอเค เฮาถ้าสกิลมาเนาะทุกคน นี่ พยายามที่จะเบิร์สลาปูนี่แหละ ถ้าเฮาบ่มีโตให้ล้วง เฮาก็เบิร์สโตหน้าเลยนี่นะ โอ้โห ลาปูยังรอด นี่ อัดหน้าไปเรียบร้อย โอ้โห เฟรมช็อตน่าจะงาม สวยงามอ่ะเพื่อน โอ้โห หมู่เฮาไฟชนะเลย ไป Let's go ดันป้อมกลางเนาะทุกคน ถ้าป้อมกลางแตกก็คือเฮาจะมีสเปซในการยึดครองป่าฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เอาป้อมเลนอื่นได้อย่างง่ายขึ้น ตีป้อมกลางกันไป ให้เมจตีกลางนี่ทุกคน <laughs> ดีที่ Harley มันก็ค่อนข้างที่จะตีไวอยู่แล้ว ฮานาบิออกบ้านมาจังซี่ อัดหน้ากันไปเลยเนาะทุกคน <laughs> ยังบ่ได้เล่นซ้ำ โอเค มา ถอยมา ถอยมา เมทิดา แล้ว โอเค บัฟม่วงมันเกิดมาแล้วเนาะทุกคน เฮาเอิ้นหมู่มาดีกว่า จอยเข้ามาแล้วตอนนี้ โอ้โห สามโตโซนทางด้านของบัฟม่วงแล้ว โอ้โห มันกดฟาร์มกันไปได้ แอตลาสยก แต่ว่าเฮาเติมดาเมจเข้าไป น่าจะปิดได้เด้ โอ้โห ปิดจักโตบ่ได้เลยอะทุกคน บ่มีหยัง เฮามาเคลียร์เลนกันต่อไปเนาะ เบิ่งว่ามานาเฮาจะหน่อย เพราะฉะนั้นเฮากลับบ้านมาเติมมานา แล้วก็จะได้ทางด้านของ Genius Wand เลย ก็คือคาถาลดเกราะแบบต่อเนื่องเนาะทุกคน มันจะเสริมดาเมจเฮา และออกจี้มานามาเพื่อเสริมมานาเนี่ย คิดว่าเฮาน่าจะออกเป็นทางด้านของเพชรเขียวเลยแล้ว โอ้โห ลาปู ลาปูออกมาแล้วมันก็จะซี่ มันยังบ่มีเกราะกันเวทเนาะทุกคน เฮาใส่เข้าไป แต่ว่ามีฟลิกเกอร์ว่ะ เฮ็ดให้มันรอดกลับไปได้แล้ว ตอนนี้ทางด้านของ โอ้โห จอยขึ้นไปโซน เดี๋ยวเฮาเคลียร์เลนกันไปก่อนเนาะทุกคน เฮาแบบถ้าอัลติเมทของเฮารีแล้ว แล้วก็โดดเข้าไปล้วงทีละโตแล้ว ตอนนี้รีแล้ว แล้วฮานาบิออกมาแล้วมันก็ซี่ สาด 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 เรียบร้อยกันไปเนาะทุกคน โอ้โห ทางด้านของลาปู ลาปูเข้ามาสตันเอาไว้ มีเมลิสาเข้ามาฮับ เอ้ย เมลิสาสวัสดี ทางด้านของเมทิดาเนาะทุกคน มา ตอนนี้รู้สึกว่าเลือดกับมานาเฮาใกล้จะเบิดแล้ว กลับบ้านไปเติมเลือด แล้วก็ถ้าคูลดาวน์สกิลเพื่อที่จะกลับมา ตอนนี้ผ่านมา 9 นาทีแล้ว เบิ่งว่าลอร์ดตัวนี้จะเกิดขึ้นมาแล้วเนาะทุกคน ลอร์ดตัวทำอิดของเกมนี้ แล้วจอยเข้าไปพยายามที่จะล่อสกิลศัตรูเนาะทุกคน หา นี่นะทางด้านของซาเวีย โอเค โอเค <laughs> ตายบ่วะ ตายบ่วะ โอ้โห ทางด้านของเมลิสาเก็บไปแล้ว โอ้โห เฮาได้ซาเวียมาเป็นก็อดไลท์แล้วเนาะทุกคน ใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แน่นะ คนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้น ทางด้านของลาปูแล้ว ตอนนี้ โอ้โห จาดเข้าไป มันมีเกราะกันเวทแล้วเว้ยทุกคน มันก็เลยหนาขึ้น มาอยู่นี่ นี่นะ อ้าว เบิร์สแทงนี่แหละ บ่เป็นหยังดอก <laughs> แล้วนี่ทางด้านของลอร์ด โอ้โห ลาปู ลาปูโดดใส่ เฮายังมีแช่แข็งเนาะทุกคน บ่เป็นหยัง ถอยมา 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 บอกเลยว่าเฮาเป็นโตต้นเกม โตโถมเกม เพราะฉะนั้นเฮาจะตายแบบจังซี่บ่ได้เด้ ถ้าเฮาตายก็คือเกมที่เฮาอุตส่าห์คุมมาตั้งแต่ช่วงต้นนะ มันจะถูกชัตดาวน์ในทันทีเลย มา เพราะฉะนั้นเฮาควรที่จะออกตายเกิดมาไว้อย่างไวๆแล้ว โอ้โห ฮายาบุสะ โดดหนีได้วะแบบเจอเซิร์ฟนอกเขาเจ้าลินโหดเลย <laughs> มา แล้วโอเคดันเลนโอ้โหซาเวียไซอันติเมตเข้ามาแล้วตันเลนถึงกันโอ้โหชิบหายแล้วเงาฮายาปักยูซีเฮาบ่น่าจะรอดนะทุกคนเรียบร้อยกันไปโอ้โห โอ้เสียดายวะ อุตส่าห์แบบจะโถมเกมจบได้แล้วแต่ว่าเฮามาตายเพื่อ โอ้โหถือเบรกเอาไว้ก่อนนะทุกคน อ่ะ แล้วมาดักปลากันอยู่นี่ฮายาบุซาโอ้โหปุ๊บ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 บ่น่าจะตายจะบอกถึงไพ่เฮาหน่อยเดียวนึงโอ้ฮะ โอ้โห what the fuck แฮงมันนั้นเลยวะ โอ้โหทุกคนแบบกำลังจะเล่าว่าแบบมันถือไพ่เขาน้อยเดียวมันไม่น่าจะตายอะแต่ว่าแบบเข้าไปเต็มๆก็ตายอยู่ดีอะแล้วอยู่นี่ได้ป้อมกลางมาแล้วป้อมเถิงกับเส้นกันเนาะทุกคนทางด้านของมาชาตีแตกไปแล้วป้อมลุมกับเส้นกันโอ้โหแปลว่าเขาได้ป้อมที่สามมาสามเลนกันแล้วโอเคมาตอนนี้กำลังจะขึ้นบ้านจบกันโอ้โหบ่มีคนล่วงฮานาบิวะเพราะว่า skill ของเฮา cooldown อยู่นั่นเอง อ่ะถอยกลับมาถอยกลับมาเนาะทุกคนเฮาดักอยู่นี่แหละแล้วโอเคถ้าจังว่า ulti ของเฮา cooldown แล้วเนาะโอ้โหดึงฮานาบิเปิด map มาจังซี่ถอยดีกว่าเนาะทุกคนถอยมาถอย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 โอเคเฮ้ยแต่ว่า ulti ของ cooldown แล้วเลยขอดัก <laughs> แหละโอ้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ซาเวียทุกคนซาเวียมันยิงมาแบบปานหู้อะโอเคเฮามาแล้วโอ้ล่วงทางด้านของฮานาบิโอ้โหบ่เข้าเลยไม่อย่างวะ ถอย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 แล้วฮายาเข้ามาโอ้โห Shadow Kill เก็บเข้าไปบ่เป็นอย่างเนาะทุกคนเขายังมีก้อนตายเกิดอยู่แล้วโอเค รอดออกไปได้ มาขายก้อนตายเกิดทีมออกมาเป็นจอเกาะเลยโอ้โหเนื่องจากว่าทางด้านของฮานาบิก็คือออกเกาะทองมาแล้วเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเขาจะออกเจาะเกาะใหญ่นั่นเอง ฮายาเปิด map เข้ามาโอ้โหเห็นหมดเลยว่าเขาดักอยู่ใส่แล้วนี่กลับมาเคลียร์เล่นกันก่อนนะทุกคนเพราะว่าหลอดมันก็จะเกิดกันแล้ว ตอนนี้โอ้โหมาถ้ารอดเกิดกันดีกว่าเนาะทุกคนแล้วมาอยู่นี่แล้วโอ้โหกำลังจะท่ารอดเกิดแต่ว่าเกิดการไฟกันเกิดขึ้นแล้วฮานาบิยืนแลมกันจะซี่โดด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 แล้วโอ้โหทุกคนถ้าเขาใส่ ulti เข้าไปบ่ฮู้เลยว่า damage มันจะเข้าบ่เพราะว่ามันเปิดกอเนาะทุกคนเมื่อกี้นี่แล้วนี่นี่นี่โอ้โหมันออกทางแอนเทนาทางกอทองเฮ้ยโอ้ ถึกซาเวียยิงใส่เหรอทุกคน แล้วโอ้โหดีแต่ยังมีมาช้าเนาะทุกคนเข้าไปต่อยเก็บทางด้านของฮานาบิเอาไว้แล้วตอนนี้หลอดเกิดมาเป็นหลอด 18 นาที เบิ่งว่าหลอดตัวนี้ไผจะได้ไปจะเป็นทีมของเขาหรือก็คือทีมฝั่งตรงข้ามเนาะทุกคน เฮ้ยฮายามลี่อยู่ป่านี่ว่ะทุกคนฮายาลี่อยู่ป่านี่พวกเจ้าเอาฮายาก่อนโตฟาร์มกับเจ้าแล้วโหยนี่ฮายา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 เรียบร้อยกันไปแล้วเฟรมช็อตปิดคิวกันไป แล้วเมลิสาโอ้ยเมลิสาซอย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 เข้าไปแล้วเก็บทางด้านของแอตลาสไปเป็น double kill แล้วยังเหลือเพียงแต่ลาปูลาปูเนาะทุกคนอย่าปล่อยโอกาสนี้ไปอย่าโอ้โหแล้วทางด้านของมาซาเก็บไปเก็บรอดไปแล้วเป็นทางด้านของเมลิสาเก็บ triple kill กันไป โอ้โห ทุกคนเกมนี้น่าจะจบกันไปได้อย่างสวยงามอ่ะทีมศัตรู wipe out กันจะซี่บอกเลยว่าอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้ไปเนาะทุกคนแล้วตอนนี้คิดว่าน่าจะจบเกมกันไปอ่ะใครที่เบิ้งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ คนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้น และก็เป็นการสนับสนุนเราเพื่อที่จะเปิดการมองเห็นให้คลิปของเราได้ออกสู่สายตาหลายขึ้นเนาะทุกคน แล้วบอกเลย 5,000 sub เขาจะมาเปิดหน้าแล้วก็เฮ็ด Q&A กัน แล้วไว้เจอกันอยู่ที่ตอนนั้นเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ช่วยๆกันก่อนนะ โอเค เจอกัน